สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ฮะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเอ่อลุยสวนครับผมนี่ฮะ ซื้อมาสองกล่อง อันนี้เป็นไส้เอ่อหมูสับ อันนี้จะเป็นไส้หมูยอสองไส้ฮะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานก่อนครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วน่ากินมาก อันนี้ดอกเอ่ออัญชัน ตกแต่งมาเอ่อ อันนี้จะเป็นหมูยอครับผม อันนี้จะเป็นหมูสับ เดี๋ยวเรามากินเลยดีกว่าครับ น่าอร่อยมาก อืม อร่อยครับ ข้าวนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทนะ กล่องนึงมี สองหลอด นะฮะ อร่อยมาก อันนี้เป็นหมูสับ ครับผมโอ้โหก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อร่อยมากครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ